นไผว่ามันว่ายังเฮ้ยเช็ดแป้งเอาเบิดแหละเมื่อกี้ยังหนาขาวกว่าพ่อ
แม่ใช่ดอกคันมี สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
สวัสดีสวัสดีปะลุง
ทุญา ทุญา
อ่ะถือย่าถือย่า
สวัสดีปะลุง
อยากลงน่ะยศเลย
ของเกิดบ่มาให้มันมาให้มันแหลดไปเมื่อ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 เงินมาให้ค่ะนี่เล่านี่
บ่ได้ แล่น แล่นมันเสียนะ
ไปเมื่อเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อจังมาใหม่
เมื่อแล้วเกิดมา
ช่องพอลูกบ่มีเวียกนะ
ชี้ชี้ชี้
เมื่อแล้วเกิดมาให้มันย่างมันย่างต้นน้ำลูก ให้มันเล่นตก
มันโตได้น้องอาบน้ำพ่อแห้ง
ให้มันลินน้ำ
ใจเห็นไหมในใจอีกใจจะป้าเมื่อยจะเย็น
เอิ้นหาแต่ใจได้พี่น้องเอ้ยทุยน่ะเอิ้นก็บ่เป็น กูเห็นหน่วยนึงนี่หน่วยน้อยๆไปตะกินกะดอก บักอีกับบักแตงนี่กูสิเตะมันไปจังหน่อยนึง
ใช่ ใช่
หัวบอก
ใช่ บอกแม่
อืม ตึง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 
บอกเลยบอก อันนี้ นี่ นี่
อิหยังอันน่ะเมื่อส่งก้าซะบ่น่ะ ไปพี่น้องลงไปโลกาต่อพี่น้องจ้า บรรยากาศยามแลงโคตรงามเลยพี่น้อง อยู่บ้านหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย
มาตา กิตีกู
สุขใจ อยู่ที่ไหนจะเท่าบ้านเรา ตะเวนสิตกดินแหละพี่น้องตามภาษาชาวไร่ชาวนาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังหมัดย้ายมื้อนี่
จักนั่นนี่เอาเมื่อน่ะบ่ทันน่ะฮอดร้อย ท่านฮอดแต่สิม่วนน่ะ
เจ้าน่ะยังจังไห้ก่อนทนวด ยังจังไห้เจ้าน่ะ แม่นทั้งเบิด
เมื่อยดิ
อันนี้นะห้องเจ้าพ่อแม่ม่วนมาดตั้งอยู่นี่
บ่แล้วของเขา
อ้าว
ของแม่เฒ่า
เฮากำลังดีใจว่ายายเงึ้งสปีดโหได้บักลายหนึ่งว่ะ
ใช้ปฏิวัติ
กำลังยิ้มมาใส่โหว่ะ ยายเงึ้งสปีดพ่อให้หนึ่งแล้วว่ะ มาแล้วพอว่า โอ้ยมึงก็จะแม่นสำบายเนาะ สำบายขนาดมึง
เอาเอาเอาม่วน
ลกกะตะหงน่ะยังบ่ได้หลายหมัดอยู่
อืม
ได้สองหมัดนี่
อืม ช่องหมัดนี่ก็บ่แม่นซ้ำนะ
จัก
ตัวเด็ดหางนี่ของเจ้าบ่แม่
อืม
ฮะ
โอ้ยฮาหลดแนมมาโป๊ะโพยายเงิงเดี๋ยวบักลายแล้วอะ
ไม่แล้วครับมาเบิ่งนี่บ่แม่น
มันบ่แม่นเฮ้ย
มักใจมาหยังก่อน
เอ้าสิมายังออกมาเบิ่งเฮ้ย
ออกมาลิน
เอาอีร้อยออกมาให้ลบเขาเมื่อเอาเงินมาให้อันพอเฒ่าจ้อย
เงินสู้จ่ายเลยเหรอบ่ล่ะ
อืม
ตากูตี
เจ้าเงินมาให้พอเฒ่าจ้อยได้ยังบ่ได้ให้แต่พอเฒ่าจ้อยกับค่ารถไถแล้วเนี่ย เอามาให้ค่ารถไถเนาะให้พอเฒ่าป้าเนาะ
มันมาออกมานี่นะบอกมันเมื่อหาตึกแหตึกสอนปีนกินถูก
ปิ้งปลา
อืม กูเมื่อยแล้วจะป้ากูกินไก่กินกา
ใครไปใส่กินไก่มื้อนี่ก็ซื้อปลามาให้ตั้งหีบหนึ่ง
เออ
ป้าก็ได้กูบ่อยากดอกอัน ตั้งแต่
น่ะ
เอา
แข็งอยู่อยากกินสดๆใหม่ๆเพราะว่า
เออ
อยากกินสดๆไปลงไปกินอยู่อยู่น้องติ
อีได้พี่น้องแม่ใหญ่เงิง
มันออกมาแล้วมันเมื่อหาตึกแหเห็ดอยู่เห็ดกินขา
ตึกขึ้นมาเลยก็กิน
ไม่อยากค่ะ
ถ้าอยากได้สดๆเลยเนาะ
เราไปหลายการกินอยู่พืชน้องพุ่นนะฮาม
เออ
เมื่อเทื่อละสอบบ่ได้นะ
อืม แดงจ้าตอนจัด อู้อู้ อุ้ยเจ็บกี่
โอ้ยไปโลดไปโลดไม่ใช่โลกาละบัดนี้โลกาก่อนพี่น้อง
เจ็บกี่เนี่ย
สุดไปแล้วเครื่องหนึ่งพี่น้อง อืม แผลที่สองพี่น้องอันนี้ ลงมาคือจะดำข้าวเดียวหนึ่งก็จะว่าบุได้หึงไปได้พี่น้องเลย เจหนวดมาดำต่อทางนี้ เมื่อพี่น้องสิสัมผัสเจหนวดให้พังพี่น้อง บ่เจ
ว่า
บั้นปลายชีวิตนี่คันแม่นว่าให้เอานี่
สบายดีทั้งเมืองนอกเมืองนา
มีผู้มามักนี่ มีผู้สาวกับผู้บ่าวนี่เจ้าสิเอาผู้ใด
ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิเอาผู้ใด
อ้าวให้อ่ะสมมุติว่าบั้นปลายชีวิตซะมีผู้สาวก็มักเจ้าผู้บ่าวก็มักเจ้าบัดนี้เจ้าสิเอาผู้ใด
มันก็สิเอาผู้บ่าวผู้ตัว
โอ้ย พี่น้องเพิ่นสิเอาผู้บ่าวได้พี่น้องเอ้ยบ่เอาได้ผู้สาว
ผู้สาวก็บ่เอาแล้วคันเอาผู้สาวก็เอาแต่ยังน้อยอยู่แล้ว
เมียเมียน่ะบ่เอาแม่นบ่คันเอาแม่นเอาผัวโลดแม่นบ่
แม่น
บั้นปลายชีวิตของนางพี่น้องคันเอาแม่นเอาผัวเถอะ
เอารอบแรกโพดคันเอาผู้สาวก็เอาแต่กี้พู้นแหล้ว
มีผู้มักอยู่บ่ตะกี้นะ
มันก็บ่ฮู้คือกันก็บ่ได้ว่ามักไผธรรมดา
อืมหากก็มีผู้มาสนใจอยู่
เขาก็ถามทักทายธรรมดา
เออ
ก็บ่ได้ค่อยสนใจผู้ใดเลย
หากเธอบ่สนใจผู้หญิงว่าซั่นนะพี่น้องเขาก็ไปต่อบ่เป็นแล้วเนาะเขามาถามมาหยอกพัฒนีก็บ่สนใจหั้นเด้
แม่น
ถ้าแม่นเอาก็แม่นเอาผัวเพิ่นว่าพี่น้อง
ก็เลย เลยบ่ได้ก็เลยบ่เอา
อืม
อยู่แบบเรื่อยๆสบาย
อืม บ่มีไผเอาก็แม่นอยู่เป็นโสดแต่พ้องมือตายแม่นบ่
แม่น มันก็ โสดฮอดมื้อตายพู้นแหล้วคันแนวนี้นะ
โสดฮอดมือตายเจหนวดว่าพี่น้อง ว่าพื้นไหหน้าตะกร้ากับพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นของลูกของหลานเลยเนาะ ลูกหลานหลังยืดอยู่ค่ะบ่ฮู้ว่าสิเป็นของไผพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่รู้ว่าสิเป็นของผู้ใด
อืม หากในในในหัวใจนี่ว่าว่าชีวิตเฮามันบ่จักมือตายในในใจนี่มี มีผู้ใดหวังแน่หรือบ่มี มีกะกะไว้อยู่บ่
ยังบ่ทันได้มีเลย
บ่มีเลย
ยังบ่ทันได้มีแบบผู้ใด
<laughs> บ่บ่มีผู้ใดกะใส่เลย
แม่น แบบว่าตายก็คือตายแบบนี้นะบ่รู้ว่าสิเป็นของผู้ใดยังบ่ทันฮอดมื้อมันเนาะ
คันฮอดมือแล้วแม่นให้เองแม่นบ่
เออคันสิไปเว้าโลดก็ใช่ว่าสิให้มันก็บ่แม่นหั้นเดะ
อืม
ว่าเออสิเอานั่นให้เอานี่ให้ผัดฮอดมื้อผัดบ่ได้
เทื่อผัดฮอดมือมันเป็นไปทางอื่นซะบ่
เออ
ส่องเป็นอนาคตพี่น้อง
เขาอยากได้เขาก็รอคอยแล้วผู้เขาอยากได้
อืมแม่นหั้นแหละอันนี้เป็นพูดเป็นพูดแม่เฒ่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่
แม่น
เป็นพูดแม่เฒ่าเป็นพูดของแม่แต่พูดของเพิ่นเองนะอยู่ทางสวนที่เฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งพู้นแหละแม่เฒ่าเลาหน้าหลายพี่น้องแต่กี้น่ะหน้าหลายลูกก็หลายแบ่งกันผู้ละแถวผู้ละแถว
เจ็ดแปดคนพู้นแหล้ว
ลูกเจ็ดแปดคนแบ่งกันพอได้เฮ็ดได้ทำแล้วบัดนี้เขาปัดป้ายแม่น้องดำเฮ็ดทางนั้นก็เลยเป็นแม่น้องดำได้หลายกว่าหมู่
อา
<laughs> ได้เฮ็ดซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่ไหวแล้วก็แบ่งอีก
อืมเฮ็ดบ่ไหวแล้วก็แบ่งให้เฮาเฮ็ดนี่ปีหน้าจั่งซั้นเฮาก็สิได้เฮ็ดอีกพี่น้อง
โดย
บ่อยากให้มันเป็นนาเหือแหล้วพี่น้องมาเฮ็ดเอา
นี่ก็อันน่ะปล่อยทิ่มซื่อๆเหลือแต่เสียภาษีนะ
อืม แม่นหั้นแหละ อืมมีแต่เสียภาษีนาเอาพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดก็เดะ
แม่นเสียภาษีเอา
ก็บ่ได้เอาข้าวเอาน้ำนำแต่ว่าพ่อเฒ่ามีแต่เสียภาษีนาเอาบ่พ่อเฒ่า
ยังยัง
ไปหนวด
โอ้ย
มีแต่เสียภาษีนาเอาบ่
แม่นมีแต่เสียภาษีนาให้หลวงบ่แม่นเสียภาษีนา
<laughs> มีแต่เสียภาษีนาให้หลวงอะ
เดี๋ยวให้คอยเสียบ่
เสียภาษีให้หลวงให้รัฐให้หลวง
อืมปีเสียเสียเท่าไรสาเขตนะทางนั้น
บ่รู้คือกัน
แต่ละปีหั้นแหม
เราน่ะเป็นคนคุ้มครอง
อืม
รัฐหลวงเป็นอั่นเป็นเจ้า
<laughs>
เราน่ะเป็นคนคุ้มคุ้มครองซื่อซื่อ
อืม
รัฐ
คนมีชื่อ
เป็นเจ้าของว่าซื้อที่ดินที่นาซื่อ
เออรัฐหลวงน่ะ
หากผู้เก็บเงินเก็บทองเพิ่นแม่นรัฐหลวง
รัฐหลวงเป็นเจ้า
อืม
ก็บ่แม่นของเราดอกของรัฐของหลวงนั่นแหละ
เสียภาษีนา
ตามระบบมันแม่งยังบ่มาเข้า
ป้าน่ะว่าข้อยดำห่างใจของเพิ่นแฮ่งห่างกว่าข้อยอีกบาดนี้
ห่างบ่
เออป้าน่ะใจมาถ่วงเฮา
เออ
ว่าเบิ่งของพ่อเฒ่า
ได้ดำทางโค้งอยู่ได้คือ
อันนี้อันเครื่องหนึ่งนี่
เบิดนี่แหละ
เบิดไห้นี่
บ่ายสามโมงก็ได้แต่นะบ่ายสามโมงจั่งได้อันดำ
บ่ได้แล้วบ่ทางโป่งน่ะ
พอดีแล้ว
แล้วแล้วข้อยเจาะไปเพิ่นดำนาน่ะ
โอ้นี่มันก็บ่แม่น
เฮาคันได้ดำนี่สักบึ้มๆเข้าได้พี่น้องสิมาให้จอบคือเลานี่มันบ่ได้แท้ๆ
เดี๋ยวมันสิแล้วมันบ่แม่นน้อยเด้อนี่ก็นะ
เออน่ะคันชามหน้าหน้าคือนั้นมันก็ไวบ่สากลงบาดเดียวสุดนั่นเด้นะแล้วกลับขึ้นมาใหม่
อา อันนั้นมันก็
อันนี้เป็นพูดแม่เฒ่าเนาะเจ้าอยู่นำแม่เฒ่ามันก็ตกของเจ้าเนาะพ่อเฒ่านี่
แม่นแม่นแม่น
เออ อันพูดเทียน แม่เฒ่าเราแบ่งให้ก็ต่างหากพอดีเจ้าได้สองพูดแม่นบ่พ่อเฒ่า
สองโพด
สองพูดพี่น้อง
อยู่ทางใต้ครับนี่แหละ
ฮัก
ขายกะอันน้องกะเงินเท่านั้นแหละจก
อืมจกเอาเองเพิ่มเติมเอาเองว่าซั่นนะ
จกหมื่นหนึ่ง จกหมื่นหนึ่งแล้วเขาเจ้ามาอันถมแล้วเขาเจ้าก็จกเพิ่มให้อีก
อืม
ถมขัวนี่ถมหัวขัวนี่
บัดเขตทั้งลุ่มทั้งพุ่นเป็นของยายแป้เขตน้องไปพุ่น
บ่สิ
ของแม่โพสีพี่น้องเอ้ยน้องก็จะหลายคนได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ย
แบ่งกันไปนำ
แบ่งกันเอาเจาะไอ้แจะไป
มันบ่คุ้มกันแล้วก็เลยแบ่งกันเฮ็ด
อืม
กันที่กันแล้วบ่
อันแบ่งให้เฮ็ดซื่อๆหรือว่าเป็นเป็นของเพิ่นเลยทั้งดินทั้งหนอง
แม่บ่ลุงเรา นี่นี่ลุงเรา
ลูก
ก็พูดของเพิ่นนั่นแหละ
พูดของเพิ่นเองเลยบ่ฮะ
แม่น
โอ้ ดินของเพิ่นอาบๆโลด
เพิ่นว่า
เออ
ติดทางนะของเพิ่น
เออเพิ่นได้ดีแล้วเพิ่นได้แคมทาง
อ่า ติดทางแดง
อนาคตภายหน้าก็มึนตึบคือเก่าพี่น้อง <laughs> บ่จักเฮ็ดหยังดอกบ่เฮ็ดนาคือเก่าแล้วก็ยายแปรนะ <laughs>
แนวสิเฮ็ด
เออบ่จักแนวสิเฮ็ดดอก ก็เดาพื้นว่าน่ะก็แคมทางนี่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่แต่ว่าก็ยายแปรก็มึนตึบคือเก่าได้เฮ็ดแต่นาแหละพี่น้อง จักสิถมเฮ็ดหยังดอก มีแนวเฮ็ดมีแต่จงไว้เฮ็ดนาแคมทางเบิดเท่านั้น
ไปเฮ็ดอันนั้นน่ะทางมันเป็น เขาจะปลูกมันมันก็บ่หลายน้อยเดียวหนึ่ง
บ่บ่บ่เสี่ยงก็ได้ ปลูกก็บ่ได้แถวนี้นะ
เออ ดินมันก็เป็นบักหินแหน่
อืมดินก็บ่งามดินก็บ่อิหยัง
ดินเป็นบักหิน
ยามขวัดก็ขุดอึกกระทึกขุดจนตาเสียกตาลอก
บ่ได้นะมันดิน ดินมันแข็งก็ยังกวดได้มันแข็งเกิน
อืม มันบ่คือดินทางบ้านพ่อเขาได้
ทางใต้ยังว่ามันเป็นดอก
งัดปวดงัดปวดโลดเอามืองัดอันนี้มือคุ้ยจังซี่เล็กงัดน่ะก็ได้ เล็กงัดคมเอองัดคมขวัดนี่ก็เห็นแหละเอามือสะๆเอาก็หัวมันก็ดูกระเดอยู่
มันรวมๆหนึ่งบ่ อืม แถวเฮานี่มันเป็นแต่บักม่วงบักงิ้วบักขามเบิดเท่านั้น
แม่นเขาจะไปปลูกอย่างอื่นกับ
ปลูกอย่างอื่นบ่มีดอก ปลูกบักมี่หมากอันลำหยอกลำไยบ่ได้กิน
บ่
หมากหินแห่ก็บ่ได้งามปานใดดอกเห็นว่าทางไปขะยอง บักหินหลายโพด เออ
พอพื้นลูกหลานเจหนวดนี่ก็หลายอีกพี่น้องเอ้ยจนตายยืดๆอยู่ คันลูกแม่น้องดำก็จะเหมือนเท่าไรคน
เจ็ด หกคนเลย
หกคนนะ
มีแต่ผู้ชายล้วนๆ
เออนี่ละพี่น้องสิบ่วิดแถวนี้แหละหาเบิ่งนี่
มีแต่ผู้ชายล้วนๆนี่แหละ
อืม
แม่หญิงบ่มีพวกคนเลย
อืม
ไปเลี้ยงกันเหรอ
<laughs>
มาแล้วแหละก็เลี้ยงก็เลี้ยงตอนนี้ได้บ่ได้เฮ็ดได้นะฮะ <laughs> เนาะ
คักแน่บ่
เออ
บ่เฮ็ดบ่เลี้ยงได้ได้สำปากเดียวนี่
ว่ามันบ่ปากเดียวแล้วหมู่พวกมานี่มันปัญญา
เออ เออบ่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 ตินะหมู่พวกอันซำกินเท่าเจ้านี่ได้นะอาจจะว่าเลี้ยงแล้วเจ้าบ่เฮ็ดนานี่
จนพัด
บ่เฮิงดอกเขาว่าเจ้าก็คือสิตาย
หมู่ เจ็ดปีแปดปี
<laughs> ถ้าบ่พอเอาตายก่อนเล่าอีกได้พี่น้องเอ้ยเว้าไปเนาะเว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ก็สนุกเฮฮากันซื่อๆนะ
อืม
นะเป็นหยัง แนมเช็ดก่อน
<laughs>
ไม่ได้
มันเบิดแรงมัน
ไอ้โมเส้นแล้วบ่เอาไหน
มันแรงมันคน
ต้องต้องเซ็นก่อนบ่จัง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 สิเลี้ยง
เส้นซะก่อนไหน
สิเลี้ยงก่อนจากเส้นนี่บ่าวแล้วเนาะบัดสิตายไปไปเซ็นให้ผู้อื่นซะ
บ่ได้ไหน
มันก็บ่ไหวแล้วเด้อน่ะ
น้อยกันปิด
เป็นไปทางการวะ
เออสิไปปลุกอยู่พี่ประสามันก็คือสิปลุกบ่ได้แล้วก็ว่า
เลขกันชีว่าจะน้อยปิดใจหน่อยหนึ่งมันสิ ไปทางข้างมันเก่งเก่งห้อยมันบ่ได้หยังเลย
สมมุติว่าเลี้ยงไปเนาะบ่ทันเซ็นเลี้ยงไปเลี้ยงไปโซ่สิตายเนาะบัดหมู่เอาเขาไปกินซ่าซะบัดเครียดซะบัดนี้โทรให้ผู้อื่นมาเอากูไปเมื่อกูสิไปตายนำสูเปล่าวะ <laughs> แล้วแล้วบัดนี้ ผู้เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นชีวิตจนจนจนชอนมือตายสุดท้ายบ่ได้หยัง <laughs> มันต้องเซ็นก่อนคือว่าแล้วเดี๋ยวนะ
ก็ยากมัน
เอาได้
โกกเหงาเขาก็ยังแบ่งบ่นั่นผู้นี้
ยังเรา เฮ็ดยังก็ลาก อืม
มันซันแบบนี้นะ มันซันแบบเอาทากลงแล้วมันบ่ได้คุ้มคันเด้
อืม
มัน
ก็ยังไข้กว่าข้างหน้าเฮาอยู่นี่
ไข้กว่าบ่
ไข้กว่าแล้วข้างหน้าเฮายังสั่นจิกหลีกจังซี่
อะไรนะ
ไอ้ยังมีตีนไอ้น่ะ
อันนั้นน่ะเสาะลงอะไรอันนั้นนะ
หอยพ่อใหญ่พามเกี้ยงบ่ได้แต่บ่เกี้ยงเพราะอยากเอาปูนโบกพุ่นละเฮ็ดนะ
โอ้ยบ่ได้พัด มันขาดคงมันน้ำน่ะมันไหลถากลงมันทำเป็นห้องมันขาด
ห้วยคะน้ำกลางบ้านลงมาผัดลงใส่ท่อมันพุ่มใส่น้องมันพุ่มสัตว์เออเออ
อืม
เมื่อนี่ยังจะไปป่านใหม่ก่อนไปอัดนะ
ขาดอีกบ่
ค่ะ
อัด
หากะป้านแล้วจักโหลดค่ะบ่แม่นหกเจ็ดสิบโหลดพุ่นว่าฮะ
ปลาตัว
เมื่อจะไปอัดอัน
เห็ดมันไปเป็นทางน้ำมันเป็นหยังยามแล้งนะผมบอกเลย
พ่อคนนั้นนี่ขาดอีกแล้ว
น้ำ มัน มันมักลงนะ เอา ซ่องนั้น ที่เป็นคลองน้ำมาเด้ในห้องมันเอาดินโบกยามเฮาปิดเฮาก็ปิดยามเฮาเปิดเฮาก็เปิด มันจังบ่ขาดเลยมันขาดไปเรื่อยๆซื่อดินมันบ่ใส่
บ่ตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดร่องน้ำ
เฮ็ดร่องน้ำนี่นี่ดินซีเมนต์นั่น
พ่อเพื่อนว่าเนาะ
จักห้าสิบเซนนี่
นี่เนาะพ่อเฒ่าพ่อเพื่อนว่าให้หน้าก็ว่าว่าให้ลูกให้หลานกันมีสิทธิ์แต่เฮ็ดแต่บ่มีสิทธิ์ขายแหละแม่นบ่
แม่
มีแต่เฮ็ดกินซื่อๆคันว่าอยากขายก็บ่มีสิทธิ์เด้อพี่น้องถึงเจ้าของสิตายไปแล้วก็ตาม
ขายได้แต่ข้าวหั้นแหล้ว
ขายได้แต่ข้าวแต่ว่าอยากขายที่ไร่ที่นานี่ขายบ่ได้
ขายกินแล้วคือเบิด
บ่ได้ได้คันให้ข่อยนะ
ก็สิขายบ่
เรื่อง ว้าย
กูบ่ให้พวกมึงเด้อกล่าวอะมึงบ่ต้องคิดลาวอะ
มือละให้สองให้ก็จะเป็นหยัง
ขายยับไปยับไป
ให้นี่ให้นี่สามพันบ่ให้นี่สามพันบ่ขายไปเลยเลย
เออ
บ่พี่น้องเอ้ยคันว่าว่าให้กับไผก็บ่มีสิทธิ์ขายมีแต่สิทธิ์เฮ็ดเท่านั้น ว่าพื้นดินดอนตอนหญ้าของไผก็ดีหั้นนะ
จนมุกมันลีรอเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยลงดำก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อยามแลง